สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์นะคะ ในการทำกระถางเนาะกระถางยางเป็น
กระถาง เอากระถางยางมาทำเป็นกระถาง เพื่อจะเอาไปใส่ต้นปงครับ
เอาก็ ไหนดูกระถางยางหน่อย เอา
กระถางยางก็
กระถางยางแบบนี้นะคะ มาเป็น กระถางต้นไม้
ใช่
ทำแบบไหนอ่ะ ก็เจาะรูใช่ไหม
เจา
ทำแบบไหนเจาะรูตรงนี้ใช่ไหม
ะตรงกลาง
เราจะเจาะรูตรงกลางเพื่อเป็นกระถางเพื่อเอาไปปลูกอะไร
ปลูกต้นปง
ไปปลูกอะไรไปปลูกต้นปงเนาะ เพราะว่าเราจะปลูกต้นปงนะคะ เราต้องประหยัดทุนไว้ ตอนนี้เราก็มีกระถางนะคะ แบบนี้เดี๋ยวไปดูกระถางกัน ตอนนี้นะคะ มันก็คือกระถางแบบนี้เป็นกระถางยางรอยางอะยางพารา แล้วเราก็มีอยู่แล้วเนาะเป็นของเก่าเราก็เลยเอามาเจาะรูนะคะ เจาะรู เจาะรูแบบนี้ เจาะรูเพื่อเอามาเป็นกระถางต้นไม้นะคะ อันนี้เป็นรีไซเคิลอย่างดีเลย แล้วก็ประหยัดไปอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องไปซื้อกระถางต้นไม้เนาะ เราจะมาปลูกต้นปงเล็กๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เรามาปลูกต้นปงเล็กๆโดยการเจาะรูแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูการเจาะรูกระถางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปต่อไปจ้ะ ก็มือเจาะก็คือคนนี้เลยค่ะ วันนี้ก็คือ ใครคะ
เนทครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เป็นน้องเนทนะคะ วันนี้น้องเนทจะมาเจาะกระถางแบบนี้นะคะ เป็นรูแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้องเนททำกันดีกว่านะคะ เราก็อยู่ใกล้ๆเนาะ
นี่แป๊บนึง สตาร์ทก่อน
อันนี้เราก็ใช้แท่นเจาะในการเจาะรูกระถางนะคะ เราต้องกะป้าว่าตรงไหนเป็นตรงไหนเราต้องเจาะหรือเราไม่เจาะ
ต้องเอาตรงกลางครับ
ต้องเอาตรงกลางใช่ปะ
ใช่ ลองดูอ่ะ
เจาะรูเดียวนี่เขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็ เป็นหนึ่งรูเนาะเนี่ยหนึ่งรูใช่ไหม
ใช่
อันนี้หนึ่งรูเนี่ย
มันจะมีก่อนหน้านั้นเราไม่ได้คิด นี่มันจะเป็น 4-5 รูแบบนี้
อันนี้4-5 รูก็คือเล็ก
ใช่แล้วมันก็จะมี
เล็กเราไม่อยากได้ เอ้ยเราก็อยากได้แหละ
9 รู
แต่ว่ามันช้าแต่ถ้าเป็นรูใหญ่อย่างเดียวก็เอารูใหญ่อย่างเดียวไปเลย
มันช้า รูเดียว
มันจะทำให้เร็วมากกว่า แล้วอันนี้เราก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณเท่าไหร่ ร้อย
100 ฝาประมาณ150
ประมาณ100 กว่าใช่ไหม
100 ฝา
100 กว่าเนี่ย เดี๋ยวเราเอาแค่นี้ก่อนในรถยังเพิ่งเอา เดี๋ยวเราก็ไปจัดการทำกันก่อนเนาะ
เดี๋ยวถ้าไม่พอยังไงก็มาเจาะอีกทีนึง
เดี๋ยวเราก็มาเจาะทีหลังเนาะ
ใช่
บังเอิญว่าไอ้ตรงเนี้ยมันหลุดด้วย มันก็เลย หยุดก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราทำแค่นี้ก่อนจ้ะงั้นไปกันเลยเนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราไป ขุดอะไรนะ ขุดต้นปงเนาะ
ขุดต้นปง
ขุดลูกปงมาปลูกกันดีกว่าจ้ะ